เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม Isolated Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กับ เอ่อ เดี๋ยวนะจำชื่อซีรีส์ไม่ได้ เอ่อ World of Diversity เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู Recipe และก็ผมคิดว่า part นี้ก็มีบอสนั่นแหละนะครับ ตามที่ทุกคนบอกเลย โอเค ไป เราไปดูเลยดีกว่านะครับ เอ่อ อยู่นี่ เรียน จืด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 โอเค เข้าได้แล้ว ไปเลย เอื้อ โอเค ผมก็ไปฟาร์มหลังไมค์มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับ เรามาลุ้นกันกว่าว่า เราจะได้อะไรในเขเหมือนเดิมนะฮะ เขวิเวอร์ โอ้ อืม ของใหม่ก็เยอะเหมือนกันอ่ะ อันแน่ มีจริงๆด้วยครับ มีบอสนะครับ โอเค เรามาไล่ดูของทีละอันก่อนดีกว่านะครับ เอ่อ อันแรกเลยจะเป็น Breakless Shield โล่ที่ไม่วันแตก โอ้ จริงๆด้วยครับ Unbreakable เอา Protect หนึ่งทำไมวะเนี่ย อ่ะ โอเค ก็ค่อนข้าง craft ง่ายอยู่นะครับ แล้วก็ Enchant Cobblestone โอเค ไม่น่ามีอะไรนะอันนี้ Metal Block ครับ โอ้ อันนี้น่าสนใจ อ๋อ เอาบล็อกเหล็กอันนึง แล้วก็ อี เอ พี ล้อมรอบครับ Metal Sword อ่าฮะ อันนี้ก็น่าจะเอาไว้ต่อกรกับบอสนะครับ อ่ะ โอเค Beginner Stick โอ้ สงสัยเราต้อง เราต้องจากลา Beginner Stick แล้ว อันนี้แล้วแหละนะครับ Beginner Stick แล้วก็ Metal Block สองอันนะครับ แลกทำเป็น Metal Sword ได้นะครับ แล้วก็ Metal Bow Blow คืออะไรวะเนี่ย Metal Bow ธนูครับ อ่ะ โอเค ตามที่คิดไว้เลยนะครับ แต่ว่ามี Metal Block ด้วยเว้ย โอเค แล้วก็ Level หนึ่ง X โอ้โห craft ยากอ่ะ จริงๆมันก็ไม่ยากหรอกนะ ผมก็ขี้เกียจทำด้วย Efficiency ห้า ก็จริง แต่ว่าไม่เอาดีกว่า แล้วก็ธนูครับ Arrow ลูกธนูดิ โอ้ย Beginner Stick เหมือนกันอะ Metal Block แล้วก็ Feather หนึ่งอัน อุ้ย ธนูเยอะ แต่จริงๆเราก็มีธนูเยอะแล้วนะฮะ แล้วก็ Zombie Knight ครับ บอสนะฮะ เออใช้ Rotten Flesh ห้า อัน ไข่ฟองหนึ่ง Block of Iron อีกสาม เพื่อแลกเป็น Zombie Knight Boss Spawn อันหนึ่งนะครับ โอเค เอ่อ ผมมีเหล็กอยู่ บอกได้เลยว่าเยอะ เยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ ผมไปฟาร์มหลังไมค์มาก็เนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าไม่เจอ diamond เลย diamond ผมเอามาทำนี่แหละสองอันนี้ เผื่อจะมีโอกาสได้ทำอย่างอื่นนะครับสำหรับ เอ่อสองอันนี้นะ pickaxe กับดาบนะครับ โอเค เอ่อ เอาอันนี้ออกมาก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ Bottle Enchanting ครับ ผมจะทำแน่นอนนะฮะ เอ่อ ฮะ ผมทำสักกี่อันดีวะ เอามาห้าอันก่อนแล้วกันนะ จึ๊ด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 อ่ะ metal block ครับ เรียบร้อย นี่ครับได้อีกแล้วใช่ไหมโอเค แต่ว่า metal block มาห้าอันก่อนนะครับ เราจะมาดูก่อนว่ามันจะต้องใช้อะไรบ้าง อ่ะ เก็บไว้ เอ่อ viewer ครับ โอ๊ย เขียนผิด เอ่อ ฮะ ไม่ได้จะดูนี่ เอ่อ metal sword อ่ะ metal sword ก่อนเลย นี่แหละนะครับ เราทำดาบก่อน โอเค ทำดาบ bye bye ครับ อ่า metal sword เรียบร้อยได้ละนะฮะ ได้ metal sword มา แล้วก็มาดูอีกว่ามีอะไรบ้าง ธนู อ่ะโอเค metal bow ครับทำ metal bow ด้วย เราจะนี่ผมบอกเลยว่าผมทำแบบ ที่เก็บของแบบอ่า เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ นี่ ไปฟาร์มมาเยอะบอกเลย ไม่มีทางพลาด ผมคิดไว้แล้วว่ามันต้องใช้ของแบบ อันเก่าๆต่อด้วยแน่นอนครับ นี่สามอัน easy บอกเลยหนึ่งสองสามปึ๊บ string ปึ๊บ metal block อันหนึ่งนี่ฮะ metal bow เรียบร้อย โอเค แล้วก็ขาดอะไรอีกปะ viewer ฮะ อ่ะธนูผมมีพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็มา spawn อันนี้เลยฮะ metal block ผมเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันเอาไว้ต่อกันนะครับ อันนี้สามอัน อุ้ยสามอันอะไรเยอะขนาดนี้วะเนี่ย เออจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะสู้บอส สู้ประมาณสามครั้งแล้วกัน หนึ่งชึบ โอเคบล็อกเหล็กยังพอมีเหลืออยู่นะ อย่างนี้ปะอ่ะโอเค แล้วก็ไข่สามฟอง มีไข่เยอะเหมือนกันครับ โอเค วางอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า spawn สามครั้ง ซอมบี้สามตัว บอกเลย ก็มาดิครับ โอเค เอาอาหารเพิ่มด้วยนะครับ อาจจะต้องสู้ แบบว่าเสียอาหารเยอะนิดนึงนะ อ่า เวลานี้แหละนะครับ ใกล้จะกลางคืนแล้วด้วย จริงๆ เราสู้เวลากลางคืนดีกว่า น่าจะลุ้นกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอเวลากลางคืนดีกว่าเนาะ ไป โอเค เวลานี้แหละ ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ มาเรามาเริ่มสู้บอสกันเลยดีกว่าครับผม Spawn Zombie Knight มาเลย อืม ว้าว อุ้ย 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 แกก็มีความแบบโอ้โห เฮ้ย I I am the knight for the zombie king ว่ะ เอาว่ะ ผมว่าต่อจากนี้ก็คงจะมีซอมบี้ อุ้ย มี zombie king ด้วยนั่นแหละนะครับอุ้ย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 ไอ้อย่าประอย่าเข้ามาเพื่อน อย่าเข้ามา มัน มัน มันแรงมากนายนายรู้ไหมว่ามันแรง นายรู้ไหมว่ามันแรง นายรู้ไหมว่ามันแรง นายรู้อุ้ย นายรู้ไหมว่ามันแรงเนี่ยบอกเลยว่าโอ้เกมค้าง เกมกระตุก อ่ะ นายอยู่ อู้ ไม่ได้ละ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อืมมาหนึ่ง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 ใจเย็นไอ้ซอมบี้ zombie knight อืม zombie knight ใจเย็น zombie knight I am the knight โอเค อะไรเนี่ย Zombie in your world will be stronger ซอมบี้ในโลกเราจะแข็งแกร่งกว่านี้เหรอ จะแข็งแกร่งขึ้นนะวู้ได้สิบเม็ดเลยว่ะ diamond อืม เอาจริงๆโอกาส drop เพชรมันอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสอง เม็ดนะครับสำหรับ zombie knight เนาะ แล้วก็จะ drop ไอเนี่ย สิบหกถึงสามสิบสอง ชิ้นนะครับ โอเค ต่อเลย ใครจะไปกลัว มาดิ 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 มา อุ้ย โอ้ย เออ อุ้ย คราวนี้แกชนะง่ายเฉยเลยว่ะ โอเค อีกสักตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นไฮไลท์ดีกว่าเนาะ โอเค ไว้เจอกันครับ โอเค ตอนนี้ก็สู้บอสสามตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้เลยว่า โอ้เพชรสามสิบเม็ดเลย เรียกได้ว่าเขาให้เยอะจริงนะครับ โอเค แล้วก็กระดูกไว้นี้แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ อืม เรียกได้ว่า ค่อนข้างมันนะครับ ถือว่าสนุกเลย ก็บอสนี่ก็ค่อนข้างโหด เดี๋ยวว่าจะทำไฮไลท์อีกสักอันนึงนะครับ เป็นใช้ธนูอย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอตอนที่เราตัดไปที่ไฮไลท์ตอนธนูเลยแล้วกันนะครับ โอเค โอเค ผมลืมไปเลยนะครับ เกือบจะปิดคลิปแล้วเมื่อกี้นะฮะ เรายังขาดไอเทมอีกหนึ่งชิ้นที่ยังไม่ได้ craft ใน part นี้นะครับ นั่นก็คือ เอ่อ นี่เลยครับ นี่คือไอเทมอีกชิ้นหนึ่งที่ยังไม่ได้ craft นั่นคือ Breakless Shield นะครับ โอเค ซึ่ง Breakless Shield เอามันกระตุก Breakless Shield ก็ใช้เนี่ย แค่นี้นะครับ easy นั้นเรา craft เลยแล้วกันนะ ง่ายเกินนะครับ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เราจะมา craft Breakless Shield นะครับ รู้สึกมันมี skeleton อยู่ข้างๆเลยว่ะ โอเค ได้ Breakless Shield เรียบร้อยนะครับ โอเค อืม เสียงมันอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้กันขอให้ตามรับชมนะครับ อ่าสำหรับคลิปหน้านะครับ จะเป็นยังไงต่อก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดี ไปแล้วสวัสดีครับผมเจอกัน บ๊ายบาย เย่